แล้วเพื่อนอีกสองคนหายไปไหนอะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ครับครู
จริงๆเลย อ่ะ นี่ไง มากันแล้ว มาก็สายที่หลังอย่ามาสายอีกนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ครูคิดได้ไงอ่ะมันทำกิจกรรมข้างนอก
เอา
ไปแล้ว
เฮ้ยนักเรียน นี่ยังไม่หมดคาบเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะให้พ่อมาเคลียร์เอง
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
เด็กนักเรียนนี่
ดูเลยฉันนิสัยนี่อีกแล้วว่ะ
เออดิ
สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
ไม่ดีนะ
ออกไม่ได้ เอาดิ
โยนมาบอลนะอันนี้โยนมาบอล
เล่นอะไรกันอ่ะ ขอเล่นด้วยดิ
ไม่
เพื่อนเล่นอยู่ดีเอาแบบนี้ไปไม่ได้นะ
ก็ทำไมอ่ะฉันอยากเล่น
ไม่ได้ยินหรอที่บัวพูดอ่ะ
ใช่ไหมไททัน
ใช่ ไม่ให้
เธอไม่ให้หรอแต่ฉันจะเอา
เธออยากได้แต่เราไม่ให้ไงล่ะ
ถ้าอยากได้ก็มาแย่งสิจ๊ะ
ไม่ให้ใช่ปะ อาณาไปจับมัน
ให้จะไปจับเนี่ยนะ
ใช่
ไม่เอาอ่ะ
Nope.
อาณาเธอต้องทำนะ รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นลูกใคร
ก็ได้
Okay.
นี่เอามานี่เลยนะ
จับเลย
ก้า
ไม่กล้าป่ะเอามานี่
มา
ไป
ฉันฟ้องพ่อแน่
ฟ้องกลับแน่ กายา
อย่าอย่า
ก้าไปเร็ว
รู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใครอ่ะ
เอ้าแล้วเธอไม่รู้ฉันจะรู้เหรอ
ที่เธอไม่รู้เหรอว่าเราเป็นลูกใคร
ไม่รู้
ฉันอยากจะบอกให้นะ บัว เป็นลูกผอ.ยังไงล่ะ
บ้า
ผอ.
ฮะผอ.
สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ฮะผอ.ตั้นรีบมาเร็ว
เฮ้ยผอ. ผอ.นะ ใครอ่ะ
ผอ.ก็คือพ่อของบัวไง
อ๋อ มาแล้ว
เธอว่าจะถูกแล้ว ให้เราแล้วยัง
อย่าให้
ต้องให้ดิไม่เราไม่อยากมีเรื่องนะ
อย่า
เฮ้ยอย่างนั้นพวกเราก็มีลูกบาส
เออว่ะลืมไป
ไปเล่นลับบี้กัน
เฮ้ยยอมมาครั้งเดียวนะ วันหลังไอ้ยอมมันนะเว้ย
ได้ไปที่อื่นกันไปเลย
เออไป
<laughs> เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อน
เอานักเรียน นี่ พาโทรศัพท์มาโรงเรียนทำไมฮะ
อ้าวก็พ่อหนูให้พามาได้อ่ะ อีกอย่างไม่มีอะไรทำด้วยค่ะครู
แล้วนักเรียนคนอื่นยังไม่พามาเลย
แล้วทำไมอะคะนักเรียนคนอื่นพามาได้ก็เรื่องของเขาแต่หนูพามาได้อะ
แต่กฎโรงเรียนเขาไม่ให้พาโทรศัพท์มานะเธอมีสิทธิ์อะไรฮะ
ก็ สิทธิ์ของคนที่เป็นลูกผอ.ไงคะ
อ๋อ เด็กนักเรียนคนนี้ มาเร็ว เดินให้เป็นแถวนะ
โอ้ย
เอา แล้วเพื่อนอีกสองคนหายไปไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ครับครู
จริงๆเลยอ่ะนี่ไงมากันแล้ว มาก็สายที่หลังอย่ามาสายอีกนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
วันนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมกัน
Okay.
กิจกรรม
กิจกรรมอีกแล้วครูนี่มันอากาศร้อนจะตาย ผิวไหม้หมดแล้วเนี่ยทำข้างในดีกว่าเยอะอะครู ครูคิดได้ไงอะมันทำกิจกรรมข้างนอก
เอา
ไปแล้ว
เฮ้ยนักเรียนนี่ยังไม่หมดคาบเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะให้พ่อมาเคลียร์เอง
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
ๆเด็กนักเรียนนี่
ดูเลยฉันนิสัยนี่อีกแล้วว่ะ
เออดิ โอ้ยอยากข้างนอกวันนี้โคตรเหนื่อยเลย
มดกัดหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยพวกเธอ
เธอกล้าดียังไงมาสาดน้ำใส่ฉันเนี่ย
นี่บ้าหรือเปล่า
เห็นไหมบัวเปียกมาแล้วอะ
สาดน้ำใส่เหรอ ก็เธอไงมาชนเอง
เออดิ
เดินชนอะไรฉันก็เดินอยู่ดีเธอมาขวางทางเองตรงนี้ไม่ใช่ทางกินมันเป็นทางเดินผ่าน โอ๊ยไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
เดินทางอื่นไม่ได้เหรอ
เออที่ต้องกว้างอะไรวะ
เงียบไปเลย
อ้าวเฮ้ย
พูดมากจริง
ไปที่อื่นกันไปกัน
Okay.
เอ้า อ้า
ต้องมาน้ำใหม่อีก ห้องนี้นี่ไม่รู้เรื่องเลย
เธอกล้าสาดใส่เราทำไมเมื่อกี้
ก็เธอมาทำเราก่อนนะ
นี่แกกล้ากล่าวหาบัวเหรอ บัวตามมันเลย
ได้
ฉัน
จัดการมันเลยไหม
ราดมันเลยบัว
เอาเหรอ โอ๊ยแกทำ
อย่าทำบัวนะอย่าทำบัว บอกว่าอย่าทำบัวไง
เอ้าแล้วพวกเรา
แล้วมันทำพวกเราอะ
เออ
บอกว่าอย่าทำบัวแต่เอาเพื่อนมาบังอะเนาะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแก ไปฟ้องพ่อเลยปะ
ไป แกก็ด้วยเหมือนกันแหละ
ไปฉันไม่ทำแกนะ
ไปกันเถอะตาตั้ม
รีบหนีก่อนไป
ช่างมัน
เฮ้ย ทำไงดีอะ
เปียกหมดแล้วแก เฮ้ยนี่ครูแกฟ้องครูเลย
ครูชื่ออะไรวะ
แกไม่ได้เรียนจนไม่รู้จักชื่อครูเลยเหรอเนี่ย
Nope.
ก็ครูสมศักดิ์ไง
ครูสมศักดิ์คะ
อ่ะมีอะไรนักเรียน
พวกรัตนกับออสการ์มันแกล้งหนูค่ะเนี่ยเห็นไหมคะหนูเปียกหมดแล้วเนี่ยมันสาดน้ำใส่หนูหนูหนาวมากเลยค่ะคุณต้องจัดการเรื่องนี้นะคะ
ใส่ไปอีกแก
เอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเพื่อนถึงสาเธอล่ะฮะเธอไปแกล้งอะไรเพื่อนหรือเปล่า
เอ้าครูพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะไม่ได้ทำนะครูได้ถ้าครูไม่ช่วยหนูหนูจะไปฟ้องพ่อให้พ่อมาจัดการครู
อย่าไปบอกพ่อเลยนะ เดี๋ยวครูจัดการให้ แล้ว ให้ครูจัดการยังไงอะ
พาสองคนนั้นลงโทษให้หนูเห็นเลยค่ะ
เดี๋ยวครูจัดการให้เดี๋ยวครูจัดการให้ อ่ะนี่ไง
เอาให้หนักๆอะค่ะครู
มานี่เลย
ใช่ค่ะ
ปล่อย
ไปดูก้า
เฮ้ยอยู่นิ่งๆนี่
เฮ้ยนี่ โอ้ยครูเรียกไม่ได้ยินเหรอ
ไม่เดี๋ยวครูตีทั้งสองคนเลยนะถ้าไม่เรียบร้อยแบบนี้ ไปทำผิดอะไรกับเขาไว้ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
อะไรนะครูผมไม่ทำอะไรเขาเลยเขามาทำผมก่อนเนี่ยเปียกหมดเลยครู
นี่ดูนะเขาอ่ะบอกครูว่าพวกเธออ่ะไปสาดเขาก่อนเนี่ยเขาเปียกหมดเลยแถมเขาก็ยังเป็นผู้หญิงเป็นลูกผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิงให้ดีสิเป็นผู้ชายอ่ะจะมารังแกผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้เข้าใจไหม
ครูคะคุณจะเชื่อใครระหว่างหนูที่เป็นลูกผอ.กับไตตันที่ไม่รู้ว่าเป็นลูกของใคร
อ้าวทำไมมาพูดอย่างนี้
ใช่เธอพูดอย่างเงี้ยเขาก็ผิดนะครู
เดี๋ยวครูลงโทษด้วยกันหักคะแนนมันก็แล้วกันไปแล้วนี่ก็มืดแล้วมามัวทะเลาะอะไรกันโอ้
Okay.
ไปทุกคนกลับบ้านกลับบ้านไปครูก็จะกลับบ้านเหมือนกัน
เฮ้ย
ไปตั้ง
สวัสดีครับผม
ค่อยมาเคลียร์กันพรุ่งนี้ไป
มาเล่นเกม
แก ฉันว่านะอย่าไปยอมนะแค่นั้นไม่สาแก่ใจหรอกแค่หักคะแนนอะแก
ใช่ฉันต้องกลับไปฟ้องพ่อ
ใช่เพราะเนี่ยมันสาดน้ำพวกเราเปียกหมดเลยนะบัว
พวกเราเหรอ
ก็ใช่พวกเราไง
น่าจะไม่มั้งน่าจะเป็นแค่ฉันคนเดียว
ก็ฉันเปียกนิดนึงนั่นแหละแก
เปียกเหรอแกดึงฉันบังเต็มเลยนะ
อารมณ์เสียว่ะ ไปเล่นแบดดีกว่าไปก้า
แล้วลูกอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เรานี่ในเป๋านี้
มาแล้วแย่งเล่นมัน
นี่เอามาเดี๋ยวนี้เอามาได้หน่อยเอามานี่
เฮ้ย ทำไร
เอามานี่
ออกมา
เอามานี่
เอาดิ
แกเราจะช่วย
ของเรา
แกนี่
ของเรา
เอ้ย
เอาไปเลย
โอ๊ย แกรู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใคร นี่มันคือทรัพย์สินของโรงเรียน พ่อฉันใช้เงินซื้อกันมา เป็นเงินของพ่อฉัน เพราะฉะนั้นเอามาให้ฉัน
เฮ้ย
ใช่
เธอนี่มันนิสัยแย่จริงเลย เธอมาใช้อำนาจนี้กับคนอื่นได้ไง
จริง พวกเราก็จ่ายค่าเทอมเหมือนกับคนอื่น
ใช่ แล้วทำไมพวกเราจะไม่มีสิทธิ์จะเล่น
ฉันไม่ยอมแก ไปเลย
โอ๊ย แกผลักฉันตลอดเลยนะ
อ้าว แล้วทำไมอะแก
แกก็พูดดีๆก็ได้อะ
ก็พูดอะไรดีแกฟังอะก็เรื่องผัก
แกก็อย่าผลักดี
ทำเถอะนะไปแย่มา
ก็พูดดีๆก่อนได้ไหม
คืออะไรนักหนาเนี่ย ก็แค่ไปแย่มามันไม่ยาก
ก็ไปด้วยกันมาล่ะ
โอ๊ยอะไรของแกหนาเนี่ยไม่คุยแล้ว
ก็แกเป็นนิสัยอย่างนี้ไง ก็เลยไม่มีใครคบอ่ะ ที่ฉันทนคบกับแกก็บุญแค่ไหนแหละ
นี่แกว่าฉันเหรอ
ใช่ แกน่ะมีดีแค่ลูกผอ. ถ้าทำนิสัยอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครคบหรอก
บ้า
โอ๊ย ได้ เจอดีกัน
ครูว่าแล้ว นี่ ครูจะบอกอะไรให้นะ การที่เรามีอำนาจอะไรแบบเนี้ยแต่ใช้ในทางที่ผิดมันก็อย่างที่บัวเห็นใช่ไหมล่ะ ถ้าบัวใช้อำนาจในการข่มเหงเพื่อนแบบเนี้ย ถ้าผอ.รู้ผอ.ก็คงไม่เห็นด้วยหรอก เพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ควรใช้อำนาจในการข่มเหงเพื่อนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
หลังจากนี้ก็ปรับตัวเป็นคนใหม่ซะนะ เราอะยิ่งเป็นลูกผอ.ด้วย ก็ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนคนอื่นๆ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว งั้นครูไปก่อนนะมันมืดแล้ว
โอเคค่ะ
นักเรียนก็รีบกลับแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับไปครับ
ทำเป็นสอง ไปฟ้องพ่อดีกว่า